ยิ้มให้เธอ ทีไร สุขหรือไทย เปรมปรี ต่างพูดจา พาที สวัสดี สวัสดี เพื่อนเกลอ ฉัน และเธอ เจอกัน แทบทุกวัน เลยเชียว เพียงสบตา ยิ้มให้กัน เพื่อสมาน ไมตรี ยิ้มให้เธอ ทีไร สุขหรือไทย เปรมปรี ต่างพูดจา พาที สวัสดี เพื่อนเกลอ อ่ะทีนี้ไม่ทำท่าให้ดูทำเองทำเอง ฉัน และเธอ เจอกัน แทบทุกวัน เลยเชียวเพียงสบตา ยิ้มให้กัน เพื่อสมาน ไมตรี ยิ้มให้เธอ ทีไร สุขหรือไทย เปรมปรี ต่างพูดจา พาที สวัสดี เพื่อนเกิด อ่ะทีนี้เร็วขึ้น ฉันและเธอเจอกันแทบทุกวันเลยเชียว เพียงสบตายิ้มทักทาย เพื่อสมานไมตรียิ้มให้เธอทีไร สุขหรือไทยเปรมปรีต่างพูดจาพาทีสวัสดีเพื่อนเกิดอ่ะทีนี้หันหน้า